ชิวๆเช้าๆหนาวๆเย็นๆชิวโคตร ต้องเปลี่ยนเกียร์ดิ
ก็มีแต่คนว่างั้นแต่เขา
มันอ๋อหรอ
ชอบงี้ไงเขาชอบงี้ไง
บรรยากาศที่ หนาวหนาวคูลๆเย็นๆแล้วก็ได้ข่าวว่ามีเบรคฟาสต์ตรงนี้นะครับที่เป็นแบบพายเรือ
กี่
ล่องเรือทานอาหารเช้า ท่านละ150 บาท จำกัดแค่2 คนต่อเรือลำหนึ่ง ก็น่าลองเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาสันติคิทเช่นมา
สองคน สองคนต่อเรือลำหนึ่งนี่รวมคนพายไหม
ลงไม่รวมคนพาย
<laughs>
ก็เป็น3ก็ต้องเหมือนกับต้องจองคนพายไว้ก่อนนะเพราะว่าเขา
อ๋อ
เป็นคนในหมู่บ้านไม่ได้แบบ standby รอตลอดเวลาเงี้ย
อ่า ต้องบอกคนในหมู่บ้าน
ใช่ เดี๋ยว DOMEYFISH จะพามา ชิวๆบรรยากาศตอนเช้ากัน
อ่า วันไหน
มาไหนดีวะ
<laughs>
อาทิตย์หน้าแล้วกัน
อาทิตย์หน้า น่าจะดูปี2020เอ้ย22พอดีแหละ
2ใช่
คลิปนี้น่าจะลงปี2022
งานกาชาดยังไม่ลงเลย
<laughs> จริงอะ ชิลมาก ปั่นรอบอ่างใช่ไหม
ได้
ปกติมึงก็ชอบรอบอ่างอยู่แล้วนี่
เฮ้ย
ใช่ไหม
no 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 ไม่เคยไปอ่าง
อ๋อ ไม่เคยไปอ่างเลย
ไม่เคยลงด้วย
เมื่อวานก็ไปอ่างมา
อ่างไหนอ่างนั้น
อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดเนี่ยเออ
อ๋อ ปั่น ไปปั่นได้ไงเอ้ยไม่ใช่ ปั่นวิบาก
<laughs> กูว่ามึงปั่นตัวเองนั่นแหละ
ไปวิบากไปวิบาก
เออ โอเคไปต่อ
เดี๋ยวจะรอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ
อืม
อีกไม่น่าจะเกิน3 นาทีข้างหน้า
โอเคเฮ้ยตรงนี้วิวสวยอ่ะ
เส้นทางก็ไม่ได้ราบรื่นนะฮะก็จะมีแบบขรุขระนิดนึงแล้วก็มีแบบถนนพังๆนิดนึง
ลาบลื่นนี่เป็นไงวะเคยกินแต่ลาบเป็ด ลาบวัวลาบอะไรลาบลื่นเป็นไงวะ
เฮ้ย ราบรื่นมันก็แบบมันจะชุ่มๆคอด้วยไม่ใช่แล้ว
<laughs>
มันก็จะนะแล้วก็ตรงนั้นเรานำเสนอเป็นพิเศษนะฮะเป็นเกาะกลาง แต่ว่าเรายังไม่เคยเข้าไปเลย
วันนี้เราจะปั่นจักรยานข้ามน้ำไป
ใช่ ไม่ใช่แล้ว แล้วก็ฝั่งขวามือของเราหันไปสิ
กูนี่ไงขวามือ ไม่ใช่
ลง
เฮ้ยอย่าลงทำเล่น
ก็จะมีภูเขาซึ่งมันเป็นแบบว่า มองไปซ้ายเป็นน้ำขวาเป็นภูเขาซึ่งเป็นบรรยากาศที่
ที่นี่ไงบรรยากาศที่นี่
Amazing มากนะฮะ น่าพาสาวมานะฮะอย่างเช่น วินตอนนี้นะฮะ
อ๋อ
รอลงนะ
สวยจังเลยอ่ะ
วิว
เออ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:40 นะฮะดวงอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นละ
อืม
ประมาณนี้ทุกวันช่วงฤดูหนาวของบุรีรัมย์นะฮะ
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยน่าจะสวยที่สุดแล้ว
อืม
นอกจาก เขากระโดง นะเขากระโดงก็มีจุดที่ชมพระอาทิตย์ตอนเช้าด้วยแต่ว่ามันไม่ได้แบบ
อ่ะ
180 องศาแบบนี้ไง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ระหว่างทางก็ จะขี่ผ่านไม่มี
โอ้ไม่เหมือนมอไซค์เนาะมอไซค์บิดก็แซงอันนี้ต้องซอยอีก
ช่วยถึง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
อันนี้กล้องหน้ากล้องหลัง
ข้างหน้า พูดได้พูดได้
ก็
พูดไม่ออกแล้วเหนื่อยใช่ไหม
เห็นไหมแค่นี้เอง
เย้
ออกกล้องก่อน
โชว์ความแข็ง
ปิดกล้องปุ๊บ
ถ่ายหนูนั่นแหละ แต่ในกล้องสีส้มมันสีส้มอ่ะไม่ได้แดงแบบนั้นอ่ะ ชนตูดไอ้โดมเด้อ สวยเนาะ
เนี่ยนกอ่ะ
สวยเนาะ ไม่น้องอ่ะสวย
ทำอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
น้องพินอย่าเบรกนะ
จิ้มเลยนะ
ตอนนี้เราเห็นนกกระเรียนนะฮะนกกระเรียนธรรมชาตินะทุกคน นี่ซูม2ตัว อันนี้คือไม่ได้อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์นะศูนย์อนุรักษ์เหมือนเขา ตัดปีกตัดอะไรอะที่มันแบบทำให้มันบินไม่ได้ครับ แต่นี่คือธรรมชาติเหรอเห็นนกกระเรียนในธรรมชาติเนี่ยเห็นไหม กล้องอาจจะเบลอๆนิดหนึ่ง ตอนนี้เราก็ ปั่นจักรยานมาประมาณ 75% แล้ว ระหว่างฝั่งเนี้ยสวยมากเลย มันจะมีเกาะกลางน้ำด้วยครับทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยโอ้ชิลมากเลยอ่ะ มีเรือด้วย เนี่ย รอบๆมันก็จะมีแบบพวกเกาะกลางน้ำครับ แต่ว่าที่พิเศษคือมันมีต้นไม้ด้วยอย่างเงี้ย คือถ้าเอาเต็นท์ไปกางเนาะ เราก็นอนข้ามคืนไปเลย มันจะเป็นอะไรที่แบบ เอ้ย บุรีรัมย์บ้านเราก็มีเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย